ทำที่ฝนเล็บแมวจากกระปุกโปรตีนนะคะ ง่ายมากทำตามได้เลยเนาะเริ่มต้นจากการเจาะรูค่ะที่ฝาของกระปุกโปรตีนนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเมย์จะใช้วิธีเอาไฟแช็กค่ะลนที่เข็มนะคะ แล้วก็เจาะลงไปเป็นรูนำร่องก่อนเนาะเสร็จแล้วจะขยายรูด้วยกรรไกรค่ะปลายแหลมนะคะ เสร็จแล้วจะทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยเนาะแล้วก็จะเอาลวดค่ะมาดัดเป็นห่วงสองชั้นแบบนี้นะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ แล้วก็บิดเกลียวตรงลวดค่ะ ลวดลวดตัวนี้จะเป็นลวดไม้ไหวนะคะ ลวดที่ขายเป็นพิเศษที่ร้านนะคะ เขาจะมีความนิ่มค่ะ แต่ก็มีความแข็งแรงในขณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ร้อยตัวลวดค่ะเข้าไปในฝากระปุกนะคะ แล้วก็ดัดค่ะ ดัดให้มีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาหลุดออกนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็ทดลองหมุนนะคะ วันนี้ที่ฝนเล็บแมวของเราจะเป็นแบบที่หมุน